สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้นะฮะ จะเอาเมนูต้มขาหมูเปื่อยๆ มาฝากทุกคนนะครับ อย่างแรกนะครับ เตรียมกระทะใส่น้ำนิดหนึ่ง ตามด้วยบักกระเทียมของเราครับ ลงไปคั่วๆ นิดหนึ่ง พอมันนิ่มๆ ใส่พริกแห้งลงไปคั่วให้มันหอมๆ ครับท่านผู้ชม พอเสร็จแล้วครับ เรามาเตรียมหม้อใส่น้ำลงไปครับ แล้วก็ใส่ข่าตะไคร้หอมแดง ตามด้วยมะขามเปียกลงไปนะครับผม ลืมบอกตัวละเมื่อกี้ เอาบักพริกกับกระเทียมไปตำแล้วเด้อครับพี่น้อง ตำรอไว้ครับ บักพริกคั่วกับกระเทียมนั่นล่ะครับ แล้วก็สิมาใส่บักพริกสดครับ ที่ผมตำเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ต่อมาก็สิใส่กระเทียมที่ผมคั่วนั่นล่ะครับ แล้วก็ใส่เกลือครับ ตามด้วยบักพริกแห้งที่ผมคั่วหว่างหั้นล่ะครับ แล้วก็รอเวลาให้น้ำของเราเดือดครับ พอจะเดือดแล้วบัดทีนี้ก็สิใส่ขาหมูลงไปครับพี่น้อง ปิดฝาไว้สักครึ่งชั่วโมง หรือว่า 40 นาทีเป็นต้นไปครับ เวลาก็ผ่านไปไวเหมือนโกหกครับ บัดทีนี้ก็สิมาปรุงใส่ผงนัว ใส่ผงปรุงรสเข้าไปครับ ตามด้วยน้ำปลาสักประมาณครึ่งทัพพีครับพี่น้อง จากนั้นครับก็โคเล่โคเล่ให้ทุกอย่างมันเข้ากัน บัดทีนี้ก็สิมาใส่ใบบักกูดกับบักเขือเทศ บัดทีนี้ก็สิคนโคเล่โคเล่ให้มันเข้ากันอีกคือเก่าล่ะครับ จักหน่อยหนึ่ง บัดสุดท้ายตบท้ายด้วยหอมแปของเฮานี่ล่ะครับ หรือว่าหอมแขวเลื่อยบ้านเฮานั่นล่ะครับ มันสิเอิ้นคือกันบ่บุ คันแม่นเอิ้นคือกันก็บอกแหน่เด้อครับพี่น้องป้องปายครับ จากนั้นก็เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง ได้เวลาตักเสิร์ฟครับ มากินข้าวนำกันแซ่บๆ ต้มขาหมูของผมครับ สูตรผมเองง่ายๆ สไตล์บ้านๆ นี่แหละครับพี่น้อง แนะนำครับ ให้เฮ็ดตามครับ สูตรนี้มันแซ่บอีหลี ซดน้ำฮ้อนๆ นี่มีแฮงบักอย่างคักครับพี่น้อง จั่งใดก็สิได้ขอลาไปแล้วครับพี่น้องป้องปาย ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ